ขนมอุลตร้าแมน
ไหนดูหน้าตาเป็นยังไง
เนี่ย
ไม่แล้วบอกมาเอามาถ่ายขนมเรื่องอื่นให้หนูมั่งได้ไหม
ถ่ายของน้องก่อนอ่ะเป็นอุลตร้าแมนแบบไหนเนี่ย
อุลตร้าแมนเด็กเธอเป็นหน้าใหม่
อ๋อเราจะกินเลยไหมต้องกินเลยไหม
จริงจริง
กินเลยเหรอ
อร่อยอร่อย
อ่ะเดี๋ยวลองแกะดูสิ อ่ะแกะแล้ว
ไม่เป็นไรอ่ะ
มันเป็นอะไรข้างในอ่ะ
ไม่จะมี
เป็นอมยิ้มต้องจิ้มจิ้มป๊อปแปะไหม
ได้
เป็นรูปอะไรอมยิ้มเป็นรูปอะไร
ลูกเตอร์แมน
อ่ะ
ไม่ได้เลยงูข้างหน้าเลย
<laughs> อยู่ลึกเหรอ
อยู่ แค่ ไม่ได้มันยืดน่ะ
อืม มองสิมองเห็นไหม มีเสียงไหม โอ้ โห โหเสียงอะไรอ่ะ
นี่เจ๊
<laughs>
มันจะเป๊ะ
เสียงเราไป <laughs> อร่อยไหม
บ้านมันเหนียวไปหมดแล้ว
เดี๋ยวค่อยเช็ดมือหรอก
มือจะเป๊ะ
เอามือจับแก้วไว้ จับแก้วมันมีน้ำเปียกๆอยู่แล้วมาเช็ดเสื้อป๊าป๊าเนี่ยเป็นป๊อปแปะลองจิ้มอีกสักทีดิได้ยินเสียงไหม จิ้มอีกจิ้มอีกอร่อย
เป็นอุลตร้าแมน
จิ้มดิจิ้มสิ
ไอ้เหี้ย บ้ามารีวิวขนมอันใหม่ให้หนู
แป๊บหนึ่งทีละคนอ่ะแป๊บหนึ่งทีละคนยังไม่เสร็จ
นะ ตอนแรกจะเสร็จเนี่ย
รอก่อนแป๊บนึงโอเคยัง รสชาติเป็นยังไงถือว่าดีไหม
ถ้ามืออาวุธรถเดียวฮอเลย
อืม <laughs> เจียวเลยโอเค